เครื่องสำอางกับผู้หญิงเป็นของคู่กันนะคะ แต่ถ้าเราเป็นสะเก็ดเงินเราควรเลือกเครื่องสำอางแบบไหนมาดูกันค่ะสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีอาการอักเสบบริเวณใบหน้าร่วมด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่ามันมีการอักเสบ มีการแสบแดงระคายเคืองนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครยังจำเป็นจะต้องแต่งหน้านะคะ ข้อควรระวังเหล่านี้ไว้ในกลุ่มเครื่องสำอางก็จะช่วยป้องกันการอักเสบทำให้ผิวไม่อักเสบมากขึ้นค่ะ อย่างแรกนะคะ หลีกเลี่ยงเครื่องสำอางที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าสัมผัสกับผิวเรา มันก็จะทำให้ผิวเราลอกมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสองนะคะ เครื่องสำอางที่มีกลุ่มของพวกสารระคายเคืองง่าย ก็ยังทำให้ผิวเราระคายเคืองได้นะคะ อาจจะทำให้มันแดงแสบมากขึ้นได้ค่ะ ข้อสามนะคะสำหรับคนที่ยังใช้เครื่องสำอางที่มีกลุ่มน้ำหอมนะคะ หรือน้ำมันหอมระเหย ก็ยังทำให้ผิวเราแดงอักเสบมากขึ้นได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินอยู่เนี่ยควรหลีกเลี่ยงกลุ่มผลัดผิวทุกชนิดนะคะ จริงๆแล้วสะเก็ดเงินเนี่ยมันมีหลายเฟส แต่หากเรายังอยู่ในกลุ่มที่ยังผิวยังแดงลอกอยู่เนี่ยกลุ่มผลัดผิวทุกชนิดจำเป็นจะต้องเลี่ยงไปเลย แต่ว่าถ้าเราอยู่ในส่วนที่มันกลายเป็นรอยแผลแล้วสามารถใช้ได้ค่ะ สิ่งสำคัญนอกเหนือจากการเลือกเครื่องสำอางที่อ่อนโยนนะคะ คือการล้างหน้าให้สะอาดค่ะ ก็แนะนำให้คลีนหน้าให้สะอาดอาจจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันอ่อนโยนกับผิวหน้ามากที่สุดนะ แล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดก่อนที่จะล้างด้วยสบู่ค่ะ